3 2
นะโบจ๋าพูดถึงงานวัน
เป็นไงคะ
พูดถึงงานวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นงานครบรอบ 25 ปีคุณแม่เลย
อ่ะค่ะ
25 ปี BSC ค่ะ ก็โบก็เป็น brand ambassador ของ Essence นะคะ ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็
อืม
โบเป็นมา 5 ปีแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างมาโชว์ร้องเพลงวันนี้
ก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากเลยค่ะ นี่ก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอพี่ๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมมา
ได้ใกล้ชิดเป็นแฟนด้วยเนาะเมื่อกี้
ใช่ใกล้ชิดมากๆเลย ไม่มีใครร้องได้เลย ยื่นไมค์ไปตะโกนตะกล้องก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออเอานี้มา present ความหอม
ค่ะ present ความหอม present ความผิวของผ้าอะไรเงี้ย
เป็นพรีเซนเตอร์มา5 ปีแล้วมันดียังไง
มันยังไง Essence ดียังไง
ดีค่ะ Essence ดีมาก เพราะว่าโบเป็นคนขี้แพ้แบบเหมือนผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ตัวก็จะเป็นแบบเป็นผดเล็กๆ เวลาใส่เสื้อผ้าถ้าแบบมันซักไม่สะอาดจริงๆ แต่ตัวเนี้ยเขาผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้วว่าไม่ระคายเคืองผิวค่ะ
อ่า อืมอ่ะเชิญชวน
งานหน่อยทั้งสามตัวของออร์แกนิก
สามสี่ยังไง
อ๋อ คือทั้ง 3 ตัวเนี่ยสามารถซักในร่มได้ด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะอากาศมันก็จะทำให้เสื้อผ้าเราเหม็นอับ ก็จะมีสูตร olive oil ค่ะแคนเบอรี่แล้วก็ argan oil นะคะ ทั้ง 3 สูตรก็จะมีผลลัพธ์ที่ต่างกันคือ olive oil เนี่ยเขาก็จะแบบช่วยถนอมผิวเราไม่ระคายเคือง
อ่า
แคนเบอรี่เนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องการลดการสะสมของแบคทีเรียค่ะส่วน
อ่า
argan oil เนี่ยเขาก็ช่วยให้ผิวเรานุ่มมากขึ้นเพราะมีวิตามินอีผสมเข้าไปด้วยค่ะ
อืม ส่วนลดเยอะแยะ
ใช่ส่วนลดเยอะแยะเลยค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาที่งานสหกรุ๊ปแฟร์นะคะเชิญชวนทุกคนเลยค่ะ
เออ
มีถึงวันไหนก็จำไม่ได้แล้วฮะ
ลองเช็คดูเนาะ
อืม
อ่ะเข้าเรื่องกันนะคะ
ค่ะ
อาทิตย์อเมริกาหวานฉ่ำมากค่ะ
ดีค่ะสนุกมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไปกี่วันโบ
ไปทั้งหมด13วันค่ะ12 13วันประมาณนั้น ใช่ไหมอ่าใช่
อืม
ใช่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้วแต่มันเสียเวลาตรงการบินก็1 วัน2 วันแล้วค่ะ
เรียก ค่ะ มองตรงมองตรง เรียกว่าเป็นทริปเติมความหวาน
ครับ
<laughs> เหมือนเติมก็ได้นะ
ครับยังไงคะ
เออ
ฮะอะไรนะ
มันยังไงครับยังไงมันหวาน
มันดีแต่ว่าอเมริการ้อนมาก
เออ
เท่าเมืองไทยเลย ก็เลยแบบเสื้อผ้าที่เตรียมไปซื้อใหม่หมดเลย
อืม
มันร้อนแบบเท่าเมืองไทยก็เลยว่าเออ เอ๊ะ ไปเที่ยวเมืองไทยก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หนาวเลย
พี่เล็กเขา take care เราไงบ้าง
แค่ดีค่ะดูแลดีค่ะ
ก็พาไปกินไป
พาไปกินพาไปเดินพาไปเที่ยวพาไปเอาจริงๆทริปเนี้ยมันเป็นทริปที่พี่ๆสองคนเขาขอแต่งงานกันด้วยเราก็เลยแบบอ่ะไปเพื่อแบบไปแสดงความยินดีเขาไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ใช่ไปดูก่อนล่วงหน้า
ไม่ แหม
อ่ะแต่คนบอกว่ารูปเลิฟดูหวานตลอดดูแน่น ทริปนี้
ดูหวานดูแน่นเหรอแม่ ก็แน่นอาจจะเสื้อผ้าแน่นเพราะว่าเตรียมไปคิดมาแล้วว่าแบบสีมงคลมงคลอะไรยังไงก็คิดไปแล้วหวานไหมมันก็ อาจจะไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนเสิร์ฟรูปให้แฟนๆได้เห็นกันมากขึ้นค่ะ
อืม
แต่ทริปนี้แบบว่ามีนอกจากราบรื่นแล้วมีแบบทะเลิงทะเลาะอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีทะเลาะทะเลอะอะไรล่ะไม่มีหรอก
ไม่มีเนาะ เออ ไม่มีนะเออ
เออไม่มีหรอก
ใครตามใจใครมากกว่ากันครับทริปนี้
เออ
หนูว่ามันเป็นทริปที่ต้องช่วยๆกันอะหนูว่า
อืม
แบบคนนี้งอแงก็เอาใจหน่อยคนนี้งอแงเอาใจหน่อยสรุปงอแงทุกคนเลย
อืม
อ่า
เพราะว่า เหมือนค่ารถค่าอะไรมันแพงด้วยค่ะก็เดินกันเหืนื่อยอะไรเงี้ย
อ ม
เออใครเป็นผู้นำเที่ยวใครเป็นผู้นำกิน
อืม เออ
ถ้านำเที่ยวนำกินพี่อเล็กเลยค่ะ
อ่า
อ๋อ
อันนี้คือที่สุดละค่ะแบบหาร้านเก่งมาก
เออ
Google Map ก็เก่งมาก
เออ
ยอมยอม
อืม
แต่ว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีได้ในการเที่ยว
ค่ะ
เออเออ
น้ำหนักขึ้นไหมคะรอบนี้
ไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าเดินเยอะมาก
เออ
เดินแบบเดินกลับโรงแรมไปร้านอาหารไปร้านอาหารกลับโรงแรมไปตรงนี้แล้วก็กลับมาโอ้โห
อืม
เออ
เยอะมากเดินขึ้นเขาด้วยอะไรด้วยแบบครบทุกอย่างเลย
โอ้โห
เออเป็นไงมั่งอยู่มาเกือบครึ่งเดือนแบบมันได้รู้ซึ้งอะไรกัน
อ๋อ เออ รู้จักกันมากขึ้น
จะรู้จักเวลากินข้าวมากกว่าค่ะเพราะว่ามันก็เวลาสุดท้ายแล้วก็ที่พักก็แยกกันเนาะมันก็เลยแบบ รู้จักตอนกินเหมือนเดิมอ่ะมันก็ <laughs> ก็กินเยอะดีค่ะกินเก่ง
เออ
เออ
มาก
เออ
เออ
ได้เห็นมุมอะไรแตกต่างไปนะเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดเนาะ
มันก็ ถ้าเห็นจริงๆก็คือเขาเป็นคน take care ดูแลคนเก่งดูแลคนดีมากแล้วก็
เออ
อืม
เป็นคนวางแผน plan อะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็เป็นคนขี้น้อยใจนิดหน่อย
มีน้อยใจนิดหน่อยเรื่องอะไรนี่ขี้น้อยใจนะ
ก็ถ้าสมมุติว่าร้านนั้นปิดเขาก็จะแบบนอยแล้วอุตส่าห์วางแผนมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พาไปกินอย่างนี้
ใช
มันเห่มือนได้เรียนรู้กันมากขึ้นไหมครับเพราะว่าไปต่างที่ด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบ
อืม
ขัดใจกันบ้างอะไรเงี้ย
ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะหนูว่ามันก็เป็นทริปที่เราได้แบบทำความรู้จักกับพี่ๆมากขึ้นด้วยไม่ใช่
อืม
อืม
แค่พี่อเล็กซ์เองก็หลายๆคน ก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นด้วยค่ะกลุ่มเพื่อนพี่เขาอะไรเงี้ย
อ่า มันทำให้เราประทับใจเขามากขึ้นไหม
โหประทับใจทั้งกลุ่มเลยค่ะน่ารักมากพี่ๆทุกคนน่ารักมากแล้วก็
เออ
เรียกง่ายว่า เหมือนแบบ เหมือนคนสนิทกัน
เออตายแล้ว
มันดีใช่ไหมอันนี้ดีใช่ไหม
สงสารฝรั่งเหมือนกันค่ะ
เพราะ
เออ
สงสารชาวต่างชาติที่ต้องมาปวดหัวกับคนไทยแบบเรา
ว่า อ่า
เออ
ค่ะ
อามีไป
อ่า
ฉลองวันเกิดด้วย
วันเกิดด้วยค่ะโชคดีไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้ไปเลี้ยงวันเกิดที่แบบต่างประเทศ
อืมเขามีเซอร์ไพรส์อะไรเราไหมคะ
ก็มีให้ของขวัญค่ะมีให้ของขวัญแต่ก็ไม่เชิงเซอร์ไพรส์เหมือนแบบ ไม่ยุ่งกัน
เออ เออ
มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อย
เออเซอร์ไพรส์
เออ
หลายคนโฟกัสว่าเป็นนาฬิกาใช่หรือเปล่า
ยังไงน่ะ
เป็นนาฬิกาแต่ไม่ใช่เรือนที่หัวใจวงกลมไว้อันนั้นอ่ะมันเป็นจังหวะหัวใจวงได้ก็เลยวงตรงนั้นแต่ทุกคนก็คือโยงกันไปแล้วว่าเป็นอันนี้เราซื้อเองอันนั้นเราซื้อเอง
นาฬิกา อ๋อนั้นเราซื้อเองแต่ว่าที่ของ
อุ้ย เออ
เป็นนาฬิกา
ขวัญที่พี่เล็กให้ก็คือเป็นนาฬิกาเหมือนกัน
นาฬิกาค่ะนาฬิกาน่ารัก
อ๋อ อ่าอ่า
อันนี้คือเราอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่าโบ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือเราอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่า
เคยรู้สึกว่าอยากได้แต่พอได้ปั๊บก็อุ้ยไม่คิดว่าจะแบบมีคนให้อะไรเงี้ย
อืม
ประทับใจเพิ่มมากขึ้น
ประทับใจเอ้ย
เราถามว่าทำไมให้นาฬิกา
คือเขาเป็นคนเล่นนาฬิกาอยู่แล้วแล้วก็ ตัวนาฬิกาเนี่ยมูลค่ามันสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเหมือนแบบสินทรัพย์ให้เราไปเลยอะไรเงี้ย
อื ม
เลยกลายเป็น moment ที่ประทับใจไปเลย
ใช่ประทับใจมากแล้วก็เป็นอะไรที่เราแบบรู้สึกเราอยากจดจำด้วยมันน่ารักอะ
อื
พี่อเล็กก็โดนแซวยับเลยเนาะ
ม เออ
ครับ
เข้าไปอ่านไหมเอ่ย
แซวว่าอะไรบ้างนะแม่
เยอะมากเลยอะคอมเมนต์เยอะมาก
ว่าอะไรบ้างไหม
ใช่มันเยอะมากอะ
จำไม่ได้
ข้างรัก
ก็
เออ
บ้างนู่นนี่อะไรแบบนี้
เอ อ
ครับ
พอเขาเออ
เออจริงๆเราคิดว่าคู่เราคลั่งรักไหมคะ
ข้างหลัง
ทางอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ก็น่ารักเป็น
เออ
ก็เห็นมีรูปวางไว้แบบว่าหลังกรอบโทรศัพท์รูปคู่
คู่ที่น่ารัก ครับ
อันนั้นคือติดไว้ตลอด
เออ
ใช่มันน่ารักดีมันแบบไม่ต้องไปซื้อเคสใหม่เรามีเคสเป็นแบบ
ของเอง
special ของเราเอง
แล้วเพื่อนเราว่าเราข้างรักไหม
อืม
โอ้โหทุกคน
แซวทุกคนอย่างเงี้ยเหรอแซวยับอ่า
<laughs> แซวทุกคนแซวทุกคน
อืม
เพื่อนเขาล่ะเพื่อนเพื่อนไม่เลย
อ่า
เพื่อนพี่เล็กก็แซวเหมือนกัน
อันนั้นสายแซวหนักมาก
สายแซวเหมือนกัน
มี
อืม
แต่ก็
เผื่อแผ่มาไหม
อะไรนะคะ
พี่ๆเขามีเผื่อแผ่มาถึงเราไหมเรื่องแซว
เออ
ก็แซวมาถึงเผื่อแผ่เราเนี่ยแหละค่ะแบบเออเจอกันก็จะแซวแบบโอ๊ย
เออ โว้ย
เหม็นว่ะเหม็นว่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เหม็นความรักอย่างเงี้ยเหรอ
ได้เคยไป
เออ
เจอแก๊งเขาแล้วใช่ไหม
เจอแล้วค่ะเจอบ่อยอยู่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เออ
เป็นยังไงบ้างผม
คะแก๊งนี้แต่ละคน
หนูว่าเขาก็ปกตินะไม่ค่อยแกล้งไม่มีอะไรเขาก็น่ารักปกติคนดีที่ไหนนะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะคนดีที่ไหน
แล้ว เป็นคนดีไหมเป็นคนดีไหมแก๊งเนี้ย
คนดี
เออ
คนดีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรวมตัวกันแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
พังแน่นอน
ลง
ค่ะ มีไหมแม่
มีอะไรอีกไหม
ยิงมาอีกยิงมาอีก
เออ
อะไร
เบียร์
มีอะไรอีกไหมครับ
โอเคไหมคะ
โอเคไหม
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
เออแม่ว่า
คุณแม่
หวาน
ไง
เหรอคะ
ขนาดนี้เออ
แม่โอเคแม่ก็น่ารักค่ะเขาก็บอก
ดูลูกมีความสุข
ดูกันไปดูกันไปใช่ถ้าแม่มีความสุขลูกก็ happy
แต่เหมือนก็อยู่ในสายตาแม่ตลอด
ใช่ค่ะ
อ่า
มันก็แต่จริงๆก็กับใครก็อยู่ในสายตาแม่ตลอดอยู่แล้ว
อ่าแต่สำหรับคนนี้แม่มีคอมเมนต์เป็นพิเศษไหม แม่
ไม่ค่อยนะคะ
อ่า
แม่ไม่ค่อยคอมเมนต์อะไรกับใครเลยอ่ะแม่ก็แบบเออมีความสุขก็โอเคลูก
อ่า
อย่าร้องไห้แล้วกัน
อืมแล้วเคยเออแสดงว่าแม่ยังไม่เคยเห็นน้ำตา
โอ้ยทุกรอบ
<laughs> หมายถึงกับพี่เล็กสิกับพี่เล็กสิ
ไม่รอบนี้รอบนี้รอบนี้
อ๋อกับนี้อย่างค่ะอย่าง
กับพี่เล็ก โอเค
คือแม่ก็ยังยั้งไว้ก่อนใช่ไหมแบบ
เออ
ใช่แม่ก็อ่ะดูไปเพราะเราก็มีบทเรียนมาแล้ว
เออ อ่า
แม่ให้เรียกแฟนแล้วเนาะ
อ่า
ไม่รู้
เออ
ไม่รู้
เออ
ถามหนูอีกแล้วว่าไปถามผู้ชายนู่นปะโถ
ให้ถามว่าอะไรดีคะ
เออให้ถามว่า
เออคุณอเล็กธีรเดชครับสรุปแล้วเป็นอะไรกับโบเมลดาคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวไปถาม
ถามนี้เออ
เออแล้วของเราเราเรียกแฟนไหมคะ
ไม่รู้ไม่อยากทำให้ใครอึดอัด
เออ
เออ จริงๆมันก็ใช้อันนั้นได้แล้วแหละ
ไม่รู้
อืม
เหรอ
เออแต่ถ้าคุณอยากเรียกก็ได้
ไปเออ ก็แล้วแต่
อ่า
เออแล้วเราเรียกว่าอะไรคะ
อ่า
พี่เล็ก
พี่เล็กจริงเหรอ
อืม
เสียงสอง
แหละ
อ่ะจริงจริงจริงเราพร้อมเรียกแฟนไหมอ่ะ
เออ
เรียกก็ได้เรียกก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเออ
อ่ะในลองซ้อมเรียกสิคะ
แฟน
เอออย่างเงี้ย
หรือว่าเรียกพี่เล็กแล้วน่ารักกว่า
เออ เรียกพี่เล็กก็ได้ค่ะจะได้แบบชิน
หรือเราเรียกว่า
จะได้จำได้ว่าอ๋อนี่พี่เล็ก
เออ
เรียกว่า
เออไม่พี่เล็กก็เท่ากับแฟนไงพี่เล็กเท่ากับแฟน
อ๋อ
อ่า
ไม่พูดนะไม่พูดนะ ไม่ออกจากปากหนูหรอก
เออ
เออ
ใช่ไหม อ๋อที่รัก
เออ
เออ
โอเคนะ
โอเค
โอเคไหม